สวัสดีค่ะแม่บ้านไทยในต่างแดนนะคะ กินข้าวแลงนำกันนะคะ มีต้มปลา ต้มปลาแล้วก็ตำบักหุ่งกับข้าวเหนียว มื้อนี้วันศุกร์ค่ะวันศุกร์หกโมงยี่สิบห้าล่ะ ได้โอ้วางคำเขากัน ได้บักกอกมาจากร้านแขกมั้ง สิแขกล่ะร้านแขก บักกอกเป็นบักกอกแช่แข็งแต่ว่า คิดว่าบักกอกเฮาล่ะค่ะนี่บักกอกไทยเฮาบักกอก บาดนี้แต่ว่ามันมันบ่แม่นบักกอกสดนะ มันเป็นบักกอกดอง มาใส่ตำบักหุ่งลองเบิ่ง ก็ซิมเบิ่งก่อนล่ะค่ะก่อนสิใส่ก็เป็นออกส้มๆเนาะบักกอกมันดอง แต่ว่าก็แซ่บ ตำบักหุ่ง ว่าสิบ่ซื้อแล้วบักหุ่งเห็นบักกอก ก็เลยซื้อ อยากกินตำบักหุ่งใส่ตำอันใส่บักกอก อืมต้มปลา โอ้ยากแต่นำคำข้าว มื้อนี้กินปลาผู้เดียว ลูกกับแฟนกินเนื้อกินเนื้อ กินเนื้อกับกินอ่าหมู อืม อืมแซ่บครับ ซดน้ำก่อน เฮ็ดเป็นต้มยำก็บ่ได้ต้มยำเข้มข้นหยังดอกค่ะ ต้มยำอ่า ธรรมดาเรานี่ล่ะแซ่บคัก ซดร้อนร้อน อืม ผักบุ้งกินสุกมาหลายมื้อล่ะ <laughs> บ่ผิดผักบุ้งกินดิบมาหลายมื้อล่ะ ก็เลยลวกกินลองเบิ่งมื้อนี้ เบิ่งหน้าเบิ่งหน้าต้มยำปลานะคะเบิ่งสีหน้าสีตาต้มยำปลาเรา อืม แซ่บอะแซ่บเพราะว่า ธรรมดาก็มีแต่ปิ้ง บ่ได้ต้มโดนแล้วบ่ปิ้งก็ทอด เดี๋ยวนี้มาต้มกินโอ้แซ่บ แดดยังแจ่มอยู่ แดดส่องเลยค่ะทางเนี่ย หน้าร้อนจั่งซี้ล่ะค่ะแดด ตะเว็นบ่ตกง่ายๆพู้นล่ะ สี่ทุ่มกว่าพู้นล่ะ สี่ห้าทุ่มพู้นล่ะ แดดค่อยสิตก มันอยากออกส้มส้มหลายเนาะ เพราะว่าบักกอกมันดอง แต่ก็แซ่บอีกแบบหนึ่ง จ้ำน้ำตำบักหุ่งลองเบิ่งก่อน อืม แซ่บค่ะ ใส่เห็ดพร้อม เห็ดฝรั่งน้อยนี่ล่ะ อุ้ยมันเหี่ย นั่นล่ะใส่ จักสิไว้ไส นั่งติดแกหลายก็ได้ เนี่ย อืม แดดมันเริ่มอ่อนแล้วค่ะ มันหันมันแดดเบิด มันสว่างคักแล้วบัด <coughs> มาเด้อค่ะ กินข้าวแลงนำกันแซ่บค่ะ ต้มปลากับตำบักหุ่งกับข้าวเหนียว พ้อกันใหม่นะคะ กินเพื่อค่ะ กินเพื่อแซ่บ ครัวคุณปิ๋ว <laughs>